สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ คลิปนี้มาดูน้องกวางทอง น้องหมีทอง แล้วก็พี่ทองสี่พันค่ะ อยู่ข้างหน้าต่างนี่ค่ะ FC ค่ะ พากันดูนกอย่างมีความสุขเลยนะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC มาก ๆ เลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักทั้งสามตัวเลยจ้า พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ